ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ซัลบาดอร์พอใจเห็นแข้งหน้าใหม่อายุ 19 ปีได้บททดสอบนัดเจ้าเสือเหลืองในครั้งนี้ โดยได้ประสบการณ์จริงนะฮะเมื่อสางกุนซือทีมชาติไทยชุดอายุ 19 ปีไม่ซีเรียสทีมเสมอมาเลเซียนัดแรกศึกทันเนียนครับเพราะส่งแข้งใหม่ลงเล่นครึ่งทีมโดยการรายงานนี้นะฮะจะใช้ทดสอบนักเตะไว้ลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่โอมานกันต่อไป หลังจากที่ทัพช้างศึก U19 ปีประเดิมสนามนัดแรกในศึกฟุตบอลทันเนียนครับที่ประเทศเวียดนามด้วยผลเสมอกับทางทีมชาติมาเลเซีย 0-0 ทางซัลบาดอร์ บาเลโร การ์เซียกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีได้เปิดเผยหลังจบเกมนะว่าเกมนี้ถือว่าเป็นการทดสอบนักเตะหน้าใหม่ได้เป็นอย่างดีเพราะมีนักเตะมากถึง 6 คนจากทั้งหมด 9 คนที่เราเรียกมาเพิ่มจากชิงแชมป์อาเซียนที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้และมันทำให้เรานั้นได้เห็นว่านักเตะหน้าใหม่หลายคนทำผลงานได้ดีและก็พร้อมทำเต็มที่เพื่อติดทีมชาติไทยU19 ปีไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบคัดเลือกที่โอมานในครั้งนี้ โดยสำหรับเรื่องการจบสกอร์เรามีโอกาสเยอะกว่าในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะเราสร้างความอันตรายได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวจากการครอสและการเข้าทำและเรานั้นน่าจะทำประตูได้ซึ่งมันมีจังหวะใกล้เคียงกันหลายครั้งผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะทำได้ซักบานได้กล่าวต่อไปนะว่าส่วนเรื่องตะคริวนั้นที่นักเตะหลายคนเจอผมคิดว่าเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานักเตะได้ซ้อมปริสั้นกับทีมมาและแน่นอนว่าการต้องแข่งขัน 4 นัดใน 8 วันมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะแต่เราจะพยายามแก้ไขทำงานอย่างหนักกับฟิตเนสโค้ชและนักกายภาพเพื่อให้ทุกคนพร้อมมากกว่าเดิมสำหรับเกมต่อไปที่จะต้องเจอกับทางเมียนมาเรานั้นจะสเกาพวกเขาทันทีในเกมกับทางเวียดนามผมเองก็ได้ทำการบ้านมานะฮะว่าพวกเขาเนี่ยได้ใช้นักเตะชุดเดียวกันในศึกชิงแชมป์อาเซียนและเรานั้นจะทำการบ้านในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะเพื่อจะเอาชนะเมียนมาให้จงได้และก็หวังว่าจะทำตรงนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ให้กำลังใจเราโดยเฉพาะคนที่มาเชียร์เราถึงขอบสนามรวมถึงทุกคนซึ่งมันเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำให้เรานั้นทำงานหนักกันต่อไป โดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยU19 ปีจะลงสนามนัดที่ 2 ของศึกสี่เส้าทันเนียนครับพบกับทางเมียนมาที่สนามบินเยืองวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเป็นเช่นไรแฟนๆว่ายังไงงานนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบากันดีครับ เบื่อแล้วไทยอยากจะไปไฟญี่ปุ่นนะอินโดนีเซียขอย้ายโซนได้หรือไม่ย้ายแล้วงานนี้ได้อะไรกันแน่ โดยข่าวของการย้ายของการแข่งขันโซนอาเซียนนะฮะหรือว่า AFF สู่โซนเอเชียตะวันออกหรือว่า EAFF ของทีมชาติอินโดนีเซียดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆซะแล้วเมื่อน้ำพึ่งหยดเดียวในเกม U19 ปีชิงแชมป์อาเซียนลากยาวมาถึงการมองหาผลประโยชน์และการผลักดันสู่การแข่งขันระดับที่สูงกว่าเพราะจะได้เจอกับทีมอย่างทางญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนและก็เกาหลีเหนือบ่อยขึ้นถ้าว่าเรื่องของการขอย้ายโซนมันทำได้ง่ายๆแบบนั้นเลยหรือเปล่าแต่ถ้าอินโดนีเซียย้ายจากทาง AFF ไปทาง EAFF จริงจะมีใครได้และก็เสียประโยชน์ในครั้งนี้กันบ้างโดยครั้งนี้บอกเลยว่าน้ำพึ่งหยดเดียวเลยนะเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในโซนอาเซียนมาก่อนสำหรับการขอย้ายฝั่งของทีมชาติของสมาชิก AFF ยิ่งโดยเฉพาะกับทีมอย่างทางอินโดนีเซียหนึ่งในทีมแถวหน้าของอาเซียนเพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในชาติผู้ก่อตั้ง AFF และก็มีส่วนในการตัดสินใจต่างๆมากมายในศึก AFF มาอย่างยาวนาน แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุ 19 ปีที่เพิ่งจบลงไปไม่นานมานี้มาเลเซียได้แชมป์เนื่องจากอินโดนีเซียอยู่ร่วมสายเดียวกับทางไทยและก็เวียดนามทว่าเมื่อเล่นไปจนถึงโปรแกรมนัดสุดท้ายทั้ง 3 ทีมก็เบียดกันแย่งโควต้า 2 ทีมที่จะได้เข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปซึ่งทางอินโดนีเซียนั้นต้องเจอกับทางเมียนมาขณะที่ไทยต้องเจอกับทางเวียดนามและสถานการณ์ณเวลานั้นก็คืออินโดนีเซียมี 8 แต้มไทยและเวียดนามมีทีมละ 10 แต้มดังนั้นหากอินโดชนะเมียนมาได้พวกเขาจะมี 11 แต้มและต้องมาลุ้นให้คู่ระหว่างไทยกับเวียดนามมีผลการแข่งขันออกหน้าไหนก็ได้นอกจากเสมอกันเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นทั้ง3ทีมจะมี 11 แต้มเท่ากันและถึงแม้อินโดจะมีประตูได้เสียบวก 15 ลูกมากที่สุดในบรรดา 3 ทีมก็ไม่มีความหมายเพราะการหาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์จะใช้กฎ Head to Head และถ้าแต้มเท่ากัน 3 ทีมจะต้องมีการวัดมินิลีกหรือการคิดคะแนนจากเกมที่ทั้ง 3 เกมพบกันในรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อใช้กฎนี้อินโดนีเซียที่เสมอทั้งไทยและก็เวียดนามด้วยสกอร์ 0-0 จะต้องลุ้นให้คู่ระหว่างไทยกับเวียดนามมีผลแพ้ชนะหรือถ้าเสมอก็ต้องเสมอกัน 0-0 เพราะถ้าเป็นแบบนั้นทุกทีมจะมีคะแนนมินิลีกเท่ากันนั่นคือทีมละ 2 คะแนนและมีประตูได้เสียเป็น 0 ทั้งหมดถ้าเป็นไปตามนี้อินโดจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มด้วยประตูได้เสียบวก 15 เวียดนามจะเข้าเป็นที่ 2 ประตูได้เสียบวก 9 ขณะที่ไทยตกรอบด้วยผลประตูบวกได้เสียอยู่ที่ 6 และอย่างที่เรารู้กันนะฮะดราม่าก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่ออินโดชนะเมียนมาหายห่วงไป 5-1 ขณะที่คู่ของไทยกับเวียดนามจบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 เข้ากฎตามกติกาที่กล่าวไว้ด้านบนอินโดนีเซียจึงตกรอบด้วยการแพ้การนับแต้มแบบมินิลีกไปโดยปริยายซึ่งการตกรอบครั้งนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกมคู่เวียดนามและก็ไทยไม่มีการเล่นแบบดึงเวลาให้จบเกมนักเตะทั้งสองทีมส่งบอลกันไปกันมาโดยไม่พยายามที่ทำประตูและก็เล่นกันแบบปลอดภัยไว้ก่อนเพื่อจะไม่ให้เสียประตูเป็นเช่นนี้จนจบ 90 นาทีซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นสร้างความไม่พอใจกับฝั่งอินโดเป็นอย่างมากมีการโจมตีจากเจ้าภาพนะครับว่าไทยและเวียดนามพยายามจับมือกันเขี่ยอินโดตกรอบในครั้งนี้ ดังนั้นพวกเขายกระดับเรื่องนี้ให้ซีเรียสมากยิ่งขึ้นด้วยการตัดสินใจยื่นเรื่องเรียกร้องให้กับทางสมาพันธ์อาเซียนพิจารณาเมื่อมองว่าไทยและเวียดนามเล่นไม่สมศักดิ์ศรี อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้ทาง AFF ยังไม่ได้ส่งหนังสือตอบรับพิจารณาข้อเรียกร้องของสมาคมฟุตบอลอินโดแต่อย่างใดทำให้ล่าสุดทางโมชามัดอิเรวานประธานสโมสรฟุตบอลอินโดออกมาแสดงความไม่พอใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมขู่นะว่ามีแผนจะลาออกจากทางสมาชิกสมาพันธ์เพื่อจะไปอยู่กับทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกหรือว่า EAFF แทนและเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางอินโดเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก ต่อมาข้อที่ 2 EAFF ย้ายง่ายๆแบบนี้ได้จริงหรอโดยทาง EAFF ที่อินโดนีเซียทำเรื่องเพื่อจะขอย้ายไปอยู่โซนนั้นคือตัวแทนจากฝั่งเอเชียตะวันออกที่มีสมาชิก 10 ชาติได้แก่จีนไต้หวันกวมฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มาเก๊ามองโกเลียและก็หมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาคำถามคือมันย้ายกันง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอหรือหากว่ากันตามความเป็นจริงในครั้งนี้ โดยว่ากันว่าตามกฎแบบเป๊ะๆก็คือการขอย้ายโซนถือว่าทำได้และเคยมีการทำมาแล้วในอดีตยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือการที่ชาติอย่างทางออสเตรเลียที่ว่ากันว่าตามภูมิศาสตร์พวกเขาอยู่ในโซนเอเชียทว่าทีมฟุตบอลของพวกเขาก็ย้ายมาแข่งขันในโซนเอเชียเพราะการมาเล่นที่โซนเอเชียนั้นจะมีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกได้ง่ายกว่าเพราะโซนโอเชียเนียได้สิทธิ์เพียงแค่ครึ่งทีมเท่านั้นสำหรับการได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายขณะที่เอเชียนั้นได้สิทธิ์4ทีมครึ่งซึ่งออสเตรเลียนำเรื่องนี้เสนอต่อทางฟีฟ่าเพื่อให้พิจารณาก่อนที่การตัดสินใจจะแล้วเสร็จภายใน1ปีนั่นคือคณะกรรมการบริหารของฟีฟ่าเห็นชอบกับแนวความคิดดังกล่าวโดยการยกมือเห็นชอบถูกเปิดเผยโดยทางเชฟเบรเตอร์ประธานฟีฟ่าณเวลานั้นที่เผยว่าการย้ายจากโซนโอเชียเนียมายังเอเชียนั้นของทางออสเตรเลียถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายเพราะชาติในโซนโอเชียเนียจะได้มีการแข่งขันที่สูสีขึ้นชาติอื่นๆที่แพ้ออสเตรเลียทุกเมื่อเชื่อวันก็จะได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างเพราะออสเตรเลียนั้นแข็งแกร่งเกินไปขณะที่ฝั่งเอเชียก็ได้ทีมแกร่งที่เข้ามาช่วยเพิ่มระดับการแข่งขันให้สูงขึ้นในการแข่งขันระดับทีมชาติและการแข่งขันระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชียจากเหตุผลดังกล่าวคณะกรรมการของฟีฟ่าจึงยกมือรับรองเรื่องนี้ในท้ายที่สุดไม่ใช่แค่ออสเตรเลียเท่านั้นแต่การย้ายโซนเอเชียแบบนี้เกิดขึ้นกับทีมอย่างทางอิสราเอลที่ก่อนหน้านี้เคยสังกัดอยู่กับโซนเอเชียแต่ด้วยปัญหาทางการเมืองที่ทำให้อิสราเอลตัดสินใจย้ายกับทางโซนยุโรปรวมไปถึงคาซัคสถานที่อยู่กับทวีปเอเชียแต่ในช่วงก่อนทศวรรษปี 2000 ก็ได้ตัดสินใจทำเรื่องการย้ายไปอยู่กับทางโซนยุโรปเพื่อการพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศในครั้งนี้ ดังนั้นอินโดนีเซียอาจจะย้ายไปเล่นโซน EAFF จริงๆก็ได้หากผลประโยชน์ตกกับทุกฝ่ายและที่สำคัญที่สุดก็คืออินโดนีเซียนั้นอยากจะย้ายจริงๆไม่ใช่ประชดแดกดันเหมือนกับที่หลายฝ่ายกำลังคิดอยู่ณเวลานี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ 2 คู่ชี้ชะตานัดสุดท้ายกลุ่ม A AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยการนี้ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะฮะชี้ชะตาเข้ารอบศึกฟุตบอล AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยเวียดนามอันดับ 2 กลุ่ม A จะพบกับทางเจ้าภาพอินโดนีเซียอันดับ 1 ที่มี 6 แต้มเท่ากันจะลงสนามในเวลา 20 นาฬิกาส่วนอีกคู่สิงคโปร์จะพบกับทางฟิลิปปินส์จะลงแข่งขันในเวลาเดียวกันในครั้งนี้โดยโปรแกรมกรุ๊ป A นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 เวลา 20 นาฬิกาสิงคโปร์พบฟิลิปปินส์และก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอินโดนีเซียเจ้าภาพพบกับทางเวียดนามในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ